เอาครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง หรือว่าช่องบ่าวมีคนบ่หมาน ถ่ายทอดสดบ่ได้เลยเด้พี่น้อง เป็นหยังครับ ผู้ใดเคยเป็นบอกแหน่เด้อครับเด้อ อยู่ซื่อๆก็ถ่ายทอดสดบ่ได้ แปลกอีหลี บ่เคยพบเคยพ้อ ตั้งแต่เป็นช่องมานี่ มันก็บ่ม่วนแหล้ว มันถ่ายทอดสดบ่ได้ อุตส่าห์ถ่ายทอดสดหาหนูอยู่
ไปคิดไปคุ้มทางพุ่นมึงครับ
เอาเบิ่งพี่น้อง อันนี้พี่น้อง คันผู้ใดฮู้บอกบ่าวมีมาเด้อครับเด้อ บ่าวมีสิเฉลยช่วงท้ายๆ เพราะผู้ใหญ่เพิ่นนำทีมมาเฮ็ดเองเลย เพิ่นเป็นเซียนบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ ได้รับความรู้มาเต็มๆ จากคุณพ่อเพิ่น อันใดล่ะพี่น้อง
เฮ็ดบั้งไฟหลาย เห็นเข้าเกี้ยงหมดแล้วครับ
หมุนหลายแล้ว นั่นก็ครับ
แม่นน่ะเนาะ
ครับ เขาเอิ้นบั้งไฟผุเด้อพี่น้อง อันนี้มีมือไปครับนี่อ้าย
บ่ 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 บ่
โอ้ บ่ทันมี บ่ทันมีพี่น้อง ดินประสิว มือบ่ทันได้ใส่ครับ แต่ว่าพี่น้องเบิ่ง ตัวที่ดึงมาเพิ่นลากมาน่ะมันอีหยังพี่น้อง
เอามาทางพุ่น
อีกแน่ใช่ไหม
เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการผลิตบั้งไฟผุเนาะพี่น้องเนาะ บั้งไฟผุต่างจากบั้งไฟดอก ตัวนี้บั้งไฟดอกแฮงดอกใหญ่ขึ้นสูง อยู่ดนแฮงดี อันนี้แฮงแตกแฮงแฮงดีพี่น้อง จูดให้มันแตก จูดให้มันแตก แตกละเอียดเลยบ่าวๆดี
ผมบ่สันทัดม่วนนี่ครับ
เคยเฮ็ดนำเพิ่นจักเทื่อไป
บ่ครับ บ่เคยครับ
เฮาถนัด
มีแต่ประดิษฐ์ประดอยเป็นครับ
พวกภาษาส่งภาษาทรายเนี่ย โคมลงโคมล่มเนี่ย
แม่น
ครับ อันนี้นี่ก็งงคือกันนี่ จูดเพิ่นว่า เศษหมู่นี่นี่แตกละเอียดไปเบิดเลยว่าซั่นนี่ นี่ ติวเหล็กติวใด จูดแตกขนาดนี้แรงดันมันสิส่ำใดพี่น้อง แรงอัด แรงอัดแรงระเบิดมันสิส่ำใดพี่น้องว่า เอา บาดเฮาใส่อีหยังเป็นตัวถ่วงเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่หลังอาจารย์บุญ ใส่เสาไม้สองเสา เดี๋ยวพี่น้องก็เห็นกัน เดี๋ยวพี่น้องก็เห็นกัน
มันขาดแล้ว ขาดแล้ว
น้ำเป่าๆ บักเบิดบักเบล
ก็สิเฮ็ดบ่ง่ายเด้พี่น้อง กว่าสิแล้วกว่าสิได้นี่บ่ง่ายก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วนี่กันกระบวนการการผลิตขี้ยาก ใส่น้ำต้มคงต้มข้าวก็ใส่ เอา พอผู้ใหญ่ บัญชาการการเองเลย พี่ตาเบิ่งพี่น้องผู้เป็นผู้ปัญญาชาวบ้านนี่เพิ่นผลิตเพิ่นคิดเองได้เองขึ้นมา คันผู้อย่างหนึ่งก็ซื้อระเบิดมาดึกเอาก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นจังซั่น
ผมเป็นผู้นี่เด้อ พอผู้ใหญ่ตัวที่ได้เนาะครับผม เป็นบั้งไฟผู้ยังจับว่า
เฮาเขียนจักรอบครับนี่
สามรอบก็ได้ครับผมแห้งดี
ห้วย
ก้มเนี่ยนะทว่านสามรอบ พอแล้วมาถึงว่า มึงนี่ข้าเรียกมันจะสนใจว่า สองรอบ
บ่เห็นตั้งแต่เกิดมานี่พี่น้องนี่บ่มีเห็นทีแรกนี่แหละวิธีผลิตบั้งไฟผุหรือบั้งไฟจูดเอา บ่าวดีเพิ่นมีอะไร วิธี ผลิต บั้งไฟ
ขาคุณนี่
ไปเด้อครับไป คำคมดีๆคำคมดี
ครับพี่น้องครับ นี่วิธีไฟยังบ่
งานผู้หนึ่งต้องเอาไม้เสียบมันจะก้นแน่นั่น
พอเนี่ย
บ่ไฟผุตัวนี้
ไฟพลุ
ไม่มาเสียบนี่นะฮะ
พะเนียงนี่
คำแน่มันระดับ
ไฟดอก
แน่
ไฟดอก
บ่ได้ดิ ยกขึ้น
นี่ไปนั่นครับผู้ใหญ่เนาะก็ไปบ่มีขาเล็กบ่เคยจับ
มันสิมางัดปาก
มันจับว่ามันสิเฮ็ดมันสิบ่
แม่นแล้วครับแตกนี่ได้เฮ็ดใหม่เลยแม่นบ่ครับ
แตกเห็นไหมเลยครับ
ไม่แล้วครับเฮ็ดก็ไปไม่เป็นไร
บ่ได้พี่น้อง
เชี่ยงงัดประจ้างคนจังน้อยนะครับ
น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งเพิ่นลากเพิ่นเอาอีหยังเป็นโตทวงแล้วก็ลากมาเนาะครับเนาะเพิ่นเอาอีหยังเป็นโตทวงแล้วก็ลากมา
นี่จะไม่ไผ่ครับผม
อันนี้เฮ็ดจากไม้ไผ่ล้วนๆพี่น้อง
แม่ครับ สลิง
สาย
สลิงอีสาน
หรือว่าง่ายๆว่าเป็น
ใช่สลิงครับผม
ก็สิเรียกว่าเป็นสลิงไม้ก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับแม่น
นี่ เบิ่งสายมันพี่น้อง เบิ่งสาย พูด ลากมาตะพุ่นพี่น้องผมไป อ่ะนี่พี่น้อง เสาปูนสองต้นเป็นโตทวงเลยครับเด้อ นี่ก็ล่างลากไปอยู่นี่ เป็นโตทวงเพิ่นสิลากไปพุ่นพี่น้องนี่อ่ะเบิ่งเป็นสายอยู่นี่ ลากไปพุ่น ลากไปพุ่น อ่ะลากไปพี่น้อง นี่แหละครับเห็นบ่นี่ ลากไปพี่น้องลากไป ลากไปหอดพุ่นเอาน้ำไปพุ่น เป็น สลิงอีสานเพิ่นว่ามันเป็นไม้ตัว มันเป็นไม้ไผ่ นี่ครับ เป็นไม้ไผ่เป็นตอกที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ตึงแน่น ขันหยังก็ตายพี่น้อง บ่หยัง ไป ตำหากไม้พี่น้อง ตำหากไม้มา โจมเด้อครับคดีโจม
ไปไปไป ไป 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 ไป
ก็เพิ่นดึงมันก็ไปก็ได้นั่น
มันหยุด
แม่น
ขาดอย่างเดียวดิ
อันนี้เอาอีหยังรูปครับนี่เห็นรูปเป็นมันเป็นอีหยัง
ต้มเขา
โอ้ต้มเขา
ให้มันเหนียวมันแน่น
ให้มันเหนียวให้มันแน่นกว่าเก่าแม่นว่าครับ
เออให้มันลงร่องมัน
น้ำต้มเขาพี่น้อง
น้ำต้มเขา
ครับ
น้ำต้มเขาพี่น้อง ข้าวต้ม
คือว่าโหดเขาเยอะนี่
ว่าเขาจะ นั่นเห็นหรอกว่า
ครับครับ
ไม่ได้ข้อปากไม่หรอก
โอ้ยบักลาโอ้ยโอ้ยบักอ้ายได้อยู่นี่
รวมแรงรวมใจกันเฮ็ดได้พี่น้องของหมู่นี้เพื่อบ้านเพื่อเมืองเฮาบุญกฐินมหากฐินพี่น้อง
เดี๋ยวๆๆโอ้ยมัน
ที่เหตุการณ์เนาะ
แตกละเอียดเลยเด้
เอาไปไป
ก็จะเป็นกฐินเนาะธรรมดาครับผม
อย่างนี้อย่างนี้
นี่คือพิธี เป็นประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดโบราณโบราณครับผม
ดอกหน่อยคือว่านั่นน่ะ
นี่คือไฟ
เป็นหยังหน่อยแห้งดี
ไฟผุ
หน่อยแห้งดีแห้งละเอียดดี
เสียงระเบิด
ดูหน่อยสุกมาแน่ เออ
ใส่แล้วผู้ท่าเขาอยู่เถเลยฮอดใส่เลยเย็นคือจังบ่เหนียวเย็นนี่ มื้อเช้าคุณยังเหนียวกว่านี้อยู่เย็นนี่
เราไว้กันจังซี่แหละนี่ก็ได้
ตายแล้ว
ยังอยู่บ่ นี่ไม่ลุงเบิร์ดแน่นี่น่ะ
ถ้าเขา ถ้าเขา ถ้าเขา
เอาละ ลุกไป ลุก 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 เนาะ คนผิดอ่ะ
ดันมาอีกนะ คนอีสานบ้านเฮาซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้อง
มันทนรักไว้โก้เขาน่ะ
บ่ว่ากูว่า
มันทนรัก
เดี๋ยว เดี๋ยวไปอีก ไปอีก ไปอีก
เออ มันปานนั่นละ
เป็นจังซี่จังว่า
ซอเป็นมหากฐินเนาะ
พอดี พอดี
ซอสิได้ปาน
ซั่วสิได้ ซั่วสิเป็นมหากฐินคือว่าล่ะพี่น้อง กระบวนการการผลิต บ่าวมีอยากให้เบิ่ง อยากให้เบิ่งความสวยงามของ
วิธีเฮ็ด
ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมี บ่าวมีคนบ่หมานอีสานบ้านข่อยเอง เฮ็ด เอา ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เบิ่งจังซี่แล้ว เออ มันก็สุขใจ เพิ่นสิเฮ็ดหลายบั้งเด้นี่พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดหลายบั้ง เพราะว่านี่บั้งแรกกำลังหมุนอยู่นี่ แล้วก็สิมีอีก สิมีอีก นี่พี่น้องผม
ความสามัคคีของบ้านเฮา
สิมีอีก
เอาหมุน หมุน
หนึ่ง สอง เพิ่นเฮ็ดเทิงเบิดห้าบั้งพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเทิงเบิดห้าบั้ง ห้า โอ้ เฮ็ดเทิงเบิดเจ็ดบั้งบ่ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ ทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม บ้านใดเคยมีก็คอมเมนต์เข้ามาให้บ่าวมีได้ฟังกัน
อีสานบ้านไข่อยู่
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังนี่
คนในเมืองหลวง
เฮ็ดซอยกันเลยพี่น้อง
ครับ คนในภาคกลาง แต่อีสานพวกเขาใจอยู่ดอกของบ้านเฮา
อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง